ก้าวหน้ากับยอดเหล็กเพชรไฟที่ 5 นะครับเรามาติดตามชมกันนะครับขอบคุณนะครับเอิร์ฟคอดี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อการบำรุงสุขภาพสกัดจากถั่งเช่าแท้สายพันธุ์ทิเบตประสาน สกัดสมุนไพรธรรมชาติพร้อมด้วยวิตามินอีก 6 ชนิดครับสั่งซื้อสินค้าได้ที่เบอร์โทร 021234567 นะครับพร้อมด้วยฟินิกคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทผับหรูเพชรบุรีซอย 15 นะครับเตรียมพบกับล็อกสตาร์เมืองไทยนะครับเสกโลโซเร็วๆนี้นะครับแล้วก็บริษัทเฟเน่จำกัดเฟเน่คอลลาเจน 064-269-4695 ครับ
ขอบคุณครับผู้ให้การสนับสนุนครับติดต่อมาได้ครับฝ่ายประสานงานฝ่ายขายโฆษณา พี่ประเสริฐครับอยู่ด้านหลังผู้บรรยายนี่แหละครับไปบนเวทีครับ ดูคู่นี้ครับล้างตาแก้ตัวได้หรือเปล่าครับหนึ่งพิชิตกับเหนือเพชร จิรศิลป์ครับบนเวที ยกแรกผ่านไปแบบโยนหินถามทางครับ ไปกวาดล้มไปครั้งหนึ่งครับ ยกสองขยับเข้าหาแล้วครับทางด้านของเหนือเพชรครับคุณประสิทธิ์
สิงห์อีสานกับประการเหนือนะครับใช้บริการกันมาแล้วครับขวาเจอขวาแล้วครับ ก็เรียกว่าอาวุธมีทุกอย่างแล้วครับทางด้านของหนึ่งพิชิต รุ่นพี่กระดูกดีครับเก๋าเกมนะครับรายนี้ครับในขณะที่ทางด้านของเหนือเพชร นั่นแหละครับ ตอนนี้ย้ายมาซ้อมอยู่ที่ทีเด็ด99แข้งขวาหมัดขวามาเลยครับ แม่ก่อนหน้านี้เป็นข่าวครึกโครมใหญ่โตครับจะมีเดิมพันหลายล้านบาทกับทางด้านของมาวินเลยครับแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็ไม่ได้แข่งขันกัน ใกล้ๆกลางเวทีครับ ดูทิศดูทางอ่านใจแล้วครับเตะพับในเหนือเพชร เนี่ยครับหมัดขวา 1-2 มา ความถี่เริ่มมาแล้วนะครับ ความถี่ของอาวุธ เริ่มมาแล้วครับยืนกันใกล้ๆแล้วครับแข้งซ้ายหน้า ก็เรียกว่าซ้ายหน้าขวาหลังด้วยกันทั้งคู่เลยครับคุณเบกกี้
มาสิงห์เหนือครับจาก ชัยปราการนะครับเชียงใหม่เหนือเพชรอาวุธแรงครับ หมัดศอกแข้งขวาครับ มาแต่นี่ซ้ายจัดครับหนึ่งพิชิตครับซ้ายหน้าดีนะครับ มาจังหวะแข้งนี่ครับได้เหลี่ยมนะครับคู่นี้เย็นกันจนถึงดีกามาแล้วนะครับมาพลิกกันไปพลิกกันมานะครับยกสุดท้าย เดี๋ยวติดตามชมครับอุ้ยฟันศอกครับ ก็ต้องลุ้นกันแบบหนังชีวิตแล้วครับคู่นี้ มาก็เหมือนกับดูช่อง JKN นะครับมาก็ลุ้นกันแล้วครับลุ้นจนสุดระทึกแล้วครับข้ามเขากันไปข้ามเขากันมาสุดท้ายมาร้องเพลงจบ happy ending ครับสนุกครับ
เดี๋ยวดูครับภาพยนตร์อินเดียนะครับกำลังดีครับ JKN 18 อย่างที่คุณเป็กกี้เรียนไว้ครับถึงศาลฎีกาครับวิ่งข้ามภูเขาหลายลูกหน่อยนะครับหนังคู่นี้มวยคู่นี้ แต่ว่าไม่แน่ครับเผลอพลาดชีวิตนี่เปลี่ยนนะครับแข้งเดียวดอกเดียว แม่เฉียวไปเฉียวมาครับดูยังไม่เร่งนะครับทางด้านของหนึ่งพิชิตเพชรพัชระอะคาเดมี่นะครับ รอสวนอยู่ ชกกันละเอียดครับคุณประสิทธิ์ครับครับหมดยกที่2ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
1039999 โดยคุณธิดารัตน์ชัยจำรุนพันธ์ครับแล้วก็อร่อยหวานมันจบในซองเดียวนะครับก็เครื่องเน้นๆจุกๆไปเลยโดยคอนเฟลคาราเมลครับ
ยก3ครับครึ่งทางแล้วครับ อุบลกับเชียงใหม่ ล้างตาแก้ตัวครับไฟที่ผ่านมา ใส่กันสนุกครับ แม่ดูยังใจเย็นๆนะครับทางด้านของหนึ่งพิชิตเพชรพชรอะคาเดมี่ ขณะที่เหนือเพชรนั้นขยับแล้วครับ เหนือเพชรสิทธิ์ลมหนาวหรือว่าทีเด็ด99ครับคนเดียวกันครับ ธีรศิลป์บนเวที เลาะเข้าไปเรื่อยๆครับ ตอดเล็กตอดน้อยไปเรื่อยครับทางด้านของเหนือเพชร ผิวพรรณขาวจั่วอย่างนี้เตะเข้าไปทีนึงมีหลักฐานขึ้นแล้วครับคุณประสิทธิ์
<laughs> ทีบนำเข้าไปครับ แต่ว่าเนี่ยครับหนึ่งพิชิต รุ่นพี่กระดูกดีนะครับประสบการณ์นี่สูงมากครับ ไม่แลกไม่ปะทะด้วยหมัดซ้ายหน้านำเข้าไปครับ ทางด้านของเหนือเพชรเปิดเกมแล้วครับท้าดวลชวนแรกครับ เปิดเกมเดินชนแล้วครับชวนทะเลาะไปเรื่อยครับแต่ว่ารุ่นพี่กระดูกดีอย่างหนึ่งพิชิตยังไม่แลกด้วยแล้วครับในสังกัดของเสียพัฒน์ เสียพัฒน์ก็มีหนึ่งพิชิตมีสตอมีแสนพลแล้วครับ ยืนใกล้ๆครับทีบเอาไว้ครับ เกี่ยวได้แม่เกี่ยวแล้วเนี่ยครับโอ้โหคืนไม่ได้ครับเอาแล้วครับแข้งซ้ายหน้า เริ่มทีแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ
อุ้ยแทงเข่าขวาครับมาเหนือเพชร มาแบบเปิดเกมบุกแล้วครับ เดินเข้าไปเหนือเพชรเนี่ยครับจิ้มด้วยเข่าขวาดีครับแม่โยนแทงเข้าไป มาหนึ่งพิชิตนี่ขยับไม่ออกครับขยับซ้ายรอดักไม่เตะซ้ายไปดีครับ มาแลกกันแล้วครับตอนนี้ปักหลักแลกกันคู่นี้ไม่ต้องบรรยายมากครับดูที่อาวุธครับ
โอ้โห
เหลี่ยมครับ
<laughs> ดีว่าอยู่ข้างเชือกแล้ว แม่มือเกี่ยวเชือกคว้าเชือกไว้ทันครับ ถ้าอยู่กลางเวทีนี่หลังวัดพื้นแน่ครับครับเดินเร็วขึ้นแล้วครับ ทางด้านของเหนือเพชร เตะโอ้ยเตะขวาฮุกซ้ายครับเป็นสูตรทีเด็ดเลยนะครับนี่ครับ ด้านล่างเหมราชเข็มเพชรครับ ทีมงานของทีเด็ด99ครับขยับไปเรื่อยครับ มีซ้ายกับขวาแลกกันยัดด้วยศอกสะบัดด้วยศอกสองทีครับแม่แกว่งไปเหมือนกันครับคุณประสิทธิ์ครับ
นั่นแหละครับ ถึงกับอึ้งไปเลยนะครับเอาละครับตามต่อครับลุ้นกันช็อตต่อช็อตแล้วครับแข้งซ้ายหนึ่งพิชิต แขนขวานี่ต้องบอกว่าตกไม่ได้เลยครับ แขนขวาตกไม่ได้ขาดกาดขวานี่ห้อยไม่ได้เลยครับ ยืนกันใกล้ๆแล้วนะครับ เอาละครับเส้นทางยังอีกยาวไกล ในช่วงท้ายๆครับปลายยกที่3ครับ คู่รองของมวยไทยพลังใหม่ในวันนี้วงในตั้งแขนเอาไว้หนึ่งพิชิต โอ้ยแข้งขวาคืนไป แล้วบล็อกศอกซ้ายแข้งซ้ายมาโอ้
ทีเดียวเลยครับ ชักเลยครับศอกงัดเข้าไปครับ โอ้ โห ลงตัวเหมาะเหม็งพอดีครับนอนนิ่งๆครับนอนนิ่งๆครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแพทย์สนามครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแพทย์สนามครับพี่เลี้ยงไม่ต้องยุ่งเลยนะครับ อันตรายครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแพทย์สนามครับ สมองมันสะบัดครับยังไม่คืนตัวครับนอนให้หายก่อนครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวดูภาพดูดีๆครับ
ชมครับดูครับเนี่ยครับจังหวะ เนี่ยครับงัดศอกเข้าไปเต็มๆครับมาโดนบริเวณ
โอ้ย ขมับครับคุณเป๊กกี้ครับแม่เหมือนเอาค้อนปอนทุบเข้าไปเลยครับ
ขมับนะครับมา ช่วง โอ้โหโดน ช่วงกึ่งขมับกึ่งหน้าผากนะครับเลือดออกเลยครับโอ้โหดูครับมาปักด้วยศอกครับเต็มๆครับนี่นะครับ ฟันด้วยศอกเต็มๆครับแม่ดอกนี้ครับมาดูครับอีกทีครับ
โอ
แตกด้วยนะครับแตกด้วยนะครับ
้ยเวอะเลยครับนี่ครับ
ดูนะครับแตกเยอะด้วยนะครับแผลแตกนี่ใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ
โอ้โห แม่ชะกันเลยครับหน้าผากต้องเอา โอ้โห
ที่